ใครมันอยู่ในคำร้อง
อืม
คนร้องทักษิณเยอะคำร้องมากมายร้องยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะว่าทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยคือทักษิณเนี่ยจุนจ้าน
อืม
เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการวุ่นวายใครบ้างเข้าพรรคเพื่อไทยในวันใครบ้างเข้าบ้านจันทร์สองล่า
บ้านจันทร์ส่องหล้าไปกินมาม่ากันนะนะ
ในวันที่ 14 สิงหาคมที่ทักษิณอ้างว่าชวนกันมากินมาม่า
อ่า
แสดงว่ามาม่าเนี่ยไม่เป็นที่ถูกปากอนุทินเพราะอนุทินรีบออกไปกินข้าว
อ่า <laughs> ไปกินร้านอาหารที่จองยากดีกว่า
ที่จอนยากจอนเย็น แกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีคุณพรหมินทร์ นะคะแกนนำพรรคพลังประชารัฐมีสันติพร้อมพัฒน์ธรรมนัสตอนนั้นนะภูมิใจไทยมีอนุทินชาติไทยพัฒนาวราวุธแล้วก็รวมไทยสร้างชาติมีพีรพันธ์ นะอันนี้เป็นภาพที่เขาจับได้จากหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเท่านี้
<laughs> อืม
คือมีภาพเท่านี้แต่ว่าไม่ใช่มีแค่คนเท่านี้มันมีมากกว่านี้อันนี้เป็นภาพที่เห็นนะคะหนึ่งในคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยในฐานะที่ให้ทักษิณนำมาครอบงำก็คือคำร้องนิรนามค่ะ กลุ่มคนนิรนามกลุ่มหนึ่งบอกว่าทักษิณในฐานะนั้นยังเป็นผู้ถูกคุมขังนอกเรือนจำบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นที่คุมขังนอกเรือนจำฉะนั้นเนี่ยทุกคนกำลังเดินเข้าไปในเรือนจำแล้วไปคุยกับนักโทษ
อืม
โดยที่อุ๊งอิ๊งอยู่ที่เซี่ยงไฮ้มินิวปอ
ครับ
นะเขาเข้าไปกินมาม่ากัน หรือไม่กินมาม่ากัน ฉันว่าปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปต่างล่วงรู้ดี ไอ้คำพูดว่ากินมาม่าเนี่ย ก็เท่ากับว่าดูถูกประชาชน
เพราะคิดว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้กินมาม่าประชาชนกินหญ้าเออนะ
ดูถูกประชาชนเกินไปก็ดูถูกพวกเรากันเกินไป
คือ ทักษิณเนี่ยชอบดูถูกไม่ดูถูกประชาชนก็ดูถูก ฝั่งตรงข้ามทางการเมืองตัวเองเหมือนดูถูกนักร้องอ่ะ
คือทุกคนโง่หมด
หมาเห่าอะไรอย่างเงี้ย
หมาเห่าไปทุกคนโง่หมดทุกคนไม่มีใครเก่งเลยกูเก่งคนเดียวลูกสาวกูเก่งคนเดียวนอกนั้นโง่หมดจนหมดต้องให้เราเป็นเทวดาผู้มาโปรดแต่ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยในคำร้องเนี่ยให้ยุบพรรคร่วมด้วยเลย
อืม อืม
ในฐานะที่กระทำการอันผิดรัฐธรรมนูญที่ปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้ามาแทรกแซงได้
อืม
ใช่ไหมแล้วบุคคลภายนอกยังเป็นนักโทษด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช่